ไปไหน
เราไปหาของกิน
ไป กาดเมือง น่านเจ้า
อะไรเขาเรียกว่าไงเขาเรียกอะไรกาด
กาดเมืองน่าน
ควง
กาดขวง กาดควง
ควงขอไข่นะ
กาดควง
กาดควงน่าน
แต่ว่างนาน
กาดข่วงน่านเจ้า
ไร
เราจะไปนั่งกินขันโตกเจ้า
อ๋อ
ผูกไรอะ
เฮ้ย
คำนี้มันได้ว่ะ
เฮ้ยแต่เอาจริงไอ้
แม่ผูกไร
สาวเหนือน่ารักนะเว้ยนะ
ไม่รู้เรื่อง
เอาจริงนะ
แล้วเราจะไปนั่งชมสาวเหนือ
เจ้า
แล้วกูอยากมีแฟนเป็นคนเหนือหนึ่งคน
ตอนย้อนตะ
คน คนอีสานหนึ่งคน
ตอนย้อน
เย็ดแม่รองไร
โอเคครับเดี๋ยวเรากำลังว่าไปกาดข่วงน่านนะครับเดี๋ยวจะพาไปนั่งกินขันโตกบ่รู้ว่า สิทันบ่รู้
ลุงบอกว่าต้องรีบมาใครไม่รถต้องรีบมางั้นจะไม่มีที่จอดรถ
แม่นครับ เพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์คนหลาย ขนาดหาห้องพักมื้อนี้ชั่วโมงนึงยังบ่ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดของกินสิหลายบ่ เดี๋ยวเราไปรีวิวอาหารที่นั่น ว่าอาหารเหนือรสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง เอาละครับตอนนี้มาฮอดแล้ว นะครับ กาดขวงน่าน อันนี้ขายครับ เท่าไหร่ครับ โอ้ของโคตรหลายครับเนี่ยอยู่หน้าวัดภูมินทร์นะครับวัดภูมินทร์ครับกระซิบรักบรรลือโลกปู่ม่านย่าม่าน พี่น้องครับมันคือสถานที่ละลายซับดีๆนี่เองครับ เขาจะยังไงล่ะต่อไป
งบสองร้อย
งบสองร้อย เพื่อ
คืออะไรไข่ปลาหมึกนะเว้ย
สองร้อย
ใช่
อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
รีวิวดิ รสชาติเป็นไง
มันเหมือนปลาหมึก เนี่ยไข่ปลาหมึก
เท่าไหร่วะ
ไหนไหน เป็นไง
แม่งก็อร่อยนะแบบไข่ไข่เต็มเต็มอ่ะไม่เหมือนไม่เหมือนทั่วไปอ่ะ
เยอะทั่วไปมั้ย เอา เซฟกินอะไร โอริโอโอ้โห เมื่อกินไก่ขนาดนี้เลยวะ
ทั่วไปแม่งจะเป็น ปะ มีแนวอยากกินปะ
ผมยังไม่รู้ครับ
ที่คิดไว้
ของมันหลายเลย ไปเบิ่งเองดีกว่าหน้างาน
ผมมีแล้วอย่างหนึ่ง
ว่า
ยำขนมจีน น้ำพริกหนุ่มมะน้ำพริกหนุ่มมะ
ยำ
ลองมะมาเหนือ
ไป งบสองร้อยบาท
นี่สองร้อย
สองคนก็เป็นสี่ร้อยไปหาแนวกินกัน ไป
การที่เราจะมาถนนคนเดินนะฮะจะให้ดี ต้องมาตั้งแต่หัวค่ำนะครับผม มาสัก หาโมงเย็นพอดีพี่น้อง
แม่นแม่น
ขับรถมาไม่หม่องจอดแล้วก็
อุ้ย
ตรงที่เรานั่งเมื่อกี้สามารถเลือกที่นั่งได้เลยถ้ามันว่างไม่ได้เสียเงินนะฮะ เดี๋ยว เดินดูกัน เขาเรียกว่า เสื่อขันโตก ถ้ามันว่างเราก็นั่งได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้ามาสวยๆบ่มีหม่องให้นั่งนะคิดว่า
แกงเห็ด จัก
คั่วไข่ปลา
บ่เกินหาโมงเนาะ มาหอนนี่นะ
งานพอดีเลยแต่ขนาดนี่มาหาโมงยังแบบ
กำลัง
เดี๋ยวบ่มีหม่องจอดไม่มีหม่องนั่งเหรอ
ออฟออฟคือ ออฟออฟเครื่องในไก่ มันจะเหมือน อ๋อบ้านเฮา
ไก่ใส่น้ำ
อ๋อปะ โอ้น้ำว่ะ
เออจอดได้เลยเนี่ย
เฮ้ย แข็งมากเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
แข็งเหรอ นะแข็งเจาะไม่ได้มั้ง เอาเอาแก้วที่มันนิ่มสิ แข็งหรือเปล่า ไม่แข็งไม่ได้
อ่าอันนี้อะไรครับ
เออนั่นน่ะ
กินเลยครับ
เออแน่นอน แขวนพระมาหรือเปล่าแทงไม่เข้า
แทงไหม ต้องลงก่อนนะ
แขวนผ้ามาหรือเปล่าแม่ค้าถาม
แทงไม่เข้าอ่ะเอาพระมาหรือเปล่า
หามากแม่
ไหนขอลองด้วยขอลองด้วย
อ่ะโกโก้ลองแทงเนี่ยโก้ลองแทงเนี่ย
เดี๋ยวผมลองแทงดู
เฮ้ย เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อน้ำส้มก็ได้นะ
ต้องเป็น
น้ำส้มแทงไม่เข้า
เอานี่อ่ะได้
อันนี้เข้าใช่ไหมแม่ ถ้าไม่เข้าอ่ะ
แน่นอนเลย
โอ้ย
เปื่อย
ไม่เหนียวไม่เหนียว
เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพในการแทง
มาด้วยกันนะ
ไปไปไป
มาด้วยกันนะ
อันนี้
เฮ้ยนี่บอกว่า
หมี่กะทิเหรอ
ค่ะผัดหมี่โบราณผัดหมี่กะทิ
โคตรมักเลยเนี่ยบอกเลยบอกเลย
จริงเหรอ ลองวะลองวะลองวะ
โคตรชอบเลย
เฮ้ยยี่สิบห้าบาท
เอาดิ
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอาเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่เมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย จ่ายยัง
ยัง
ไม่ต้องเมื่อกี้แม่ทอนให้เนาะ
ลืม ตอนนี้ผมเมื่อกี้น้องยังไม่ได้จ่าย
อ๋อ
เอออ่ะเดี๋ยวคนละที่เอา
งั้นผมเอานี่ด้วย เนี่ยเนี่ย
อ่ายี่สิบห้าเอายี่สิบบาท
ผมไม่เอาผักนะ
ไม่เอาผักอ่ะ
ไม่เอาผัก
บาทเนาะ
เดี๋ยวไอ้กินเอง
เดี๋ยวแม่ใส่ถุงให้อ่ะ
ครับ นี่แม่ใจดีมากแม่ลดให้ด้วย
อ่า
แม่อยู่ตรงซุ้มทางเข้าเลยนะฮะ
อ่าอันนี้เป็นสองใบเผื่อช่วยกันกิน
อ๋อฝั่งฝั่งนี้ก็มี
ใช่
ตอนนี้ก็มีค่ะ
ฝั่งนี้ก็มี ที่นั่ง
เดี๋ยวจะไปรีวิวว่าอร่อยหรือเปล่าแม่ขอนี่ด้วยได้ไหม
อ่า เนี่ยอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เอาละ
กินพริกเหรอ
คนละอันคนละอย่างไม่ใช่เหรอ
อ่าเป็นเอาแล้วแต่
อ๋ออันนี้มันของอันนี้
อันนี้เป็นตำขนุนผัดขนุนอ่อนจ้ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับได้แล้ว
จ่ายยัง
แล้ว
ลดให้ด้วยแม่น่ารัก
ค่ะ
แม่ค้าน่ารัก
เดี๋ยวจะลองจะลองจะลอง
อร่อยไหม อ๋อมีฟังอ๋อยังไงวะ
เอาเดี๋ยวเมนูอื่นนี่ผมได้
อ๋อมีแค่นี้บ่
เดี๋ยวใส่ปะเดี๋ยวใส่ปะ อะไรวะ
รับอะไรดีคะ
ลองถั่วแบบปะ
ถุงไม่จะดับ
อันนี้อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นขนมข้าวโพดค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
อันนี้ครับฟัก
อันนี้เป็นขนมเทียนโบราณค่ะ
อืม
ผสมกันก็ได้นะคะพี่
เอาเอาผสมอะไรครับ
ค่ะ
ยี่ยี่สิบ
ของมันเนี่ย เราต้องกินของที่ยังไม่เคยกินเลยนะเรากินของที่เคยกินแล้วมันจะแบบ
ใช่
ไปกินเอ้ย
ก็เคยกิน
ของอย่างนะ
ไหนมาละ กินโดเรมอนไหม
เดลเลมอนไม้เท่าไหร่ น้ำพริกนุ่มกันปะน้ำพริกนุ่มกันปะ
ไหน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 
เจอร้านนึงละ แต่ความรู้สึกว่าเหมือนจะอร่อยนะเห็นคนลุม ได้น้ำส้มได้น้ำส้มแซ่บนะ
เออน้ำส้มแซ่บแซ่บดี
เออ แบบ
เอาจริงนะแซ่บกว่ายี่สิบห้าบาทเมื่อวานหลายเลย
หวานบ๊อบเอ้ยจักบาทสิบบาท
สิบบาทเองเออ
หวานบ่บาทข้อ
แม่น ว่าเหมือนแบบว่าแต่งเติมเลย
อืม
เติม นี่เอานี่เนาะ
ไม้ละสิบห้าบาทค่ะ
อันนี้คือลูกรอกใช่ไหมพี่
ใข่ลูกรอกค่ะลูก
เฮ้ยลอง
ไม่รู้ได้ไงวะ
ใส่ซีฟู้ดนะคะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
มันหากินยากนะมันหากินยากมากไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบห้าเท่ากันค่ะลูก ขอบคุณค่ะ
ขอลองไม้หนึ่ง
เอา เอาดีเอา
สิบห้าบาทคร
เอาสักสองไม้
เหมือนกันหมดเลยครับ
ับ
เอาสองไม้สองไม้
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อข้าวเหนียว
ไข่ลูกรอก
เอานี้ด้วยเนี่ย
ใส่รวมไปเลยทำไมอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมเนี่ย
ไข่สาหร่ายค่ะ
อันไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้
ไข่สาหร่าย
เท่ากันราคาเดียวกันค่ะสิบห้าเท่ากัน
ใส่ด้วยกันก็ได้ใช่ไหมครับใส่กันนะครับ
กี่ไม้คะ
เอ่อเอาสองไม้ครับ
สองสองนะคะ ใส่รวมกันนี่นะคะ
อืม อืม
หกสิบบาทค่ะใส่จานนี้เลยค่ะ
หารหารหาร ร้านนี้รับคนละครึ่งครับ
ค่ะเดี๋ยวสัก
เราเนี่ยคนละครึ่ง
แม่ค้าครึ่งไม้เรา
ขอบคุณมากค่ะ
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
แม่ค้ากินไปครึ่งไม้เรากินมาครึ่งไม้คนละครึ่งที่แท้ทรู
นี่ไงร้านนี้ไง
เฮ้ยร้านนี้แหละที่บอกว่า
ใช่ไหม ใช่ไหมไอ้เจอแล้ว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 
เอาถุงยี่สิบ
นี่เจอแล้ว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 
ยี่สิบบาทค่ะ
เท่าไหร่ เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เหมือนกันค่ะ
มันต่างกันไงอ่ะ
ไม่รู้
ของยายร้านเผ็ดเผ็ดไหม
อันนี้เท่าไหร่อะครับ
อันนี้
ยี่สิบบาทค่ะแค่หมู
เอาเอาสองอันนี้
ค่ะ
อันนี้พริกหนุ่มอันนี้พริกพริกแก่
น้องคนสวยเดี๋ยว
เออ
อันนี้ห้าสิบได้ไหม
เอ้าดูสีอะเนี่ยเขียวอันนี้สีน้ำตาล
เดี๋ยวกันต้องถามเจ้าของห้าสิบได้ไหมสามถุง
สี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้นี้ไอ้นี้นี่ซื้อก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
เราน่าจะพอละเดี๋ยวเราไปหาของที่กิน
แล้วมันอย่าลืมนะครับมาไวๆนะครับตอนนี้มากาดขวาง อย่าลืมก่อนหาโมง
สิ่งหนึ่งที่เด็ดกว่าอาหารอยู่ที่นี่
ไม่ต้องว่า รู้เลยรู้เลยคือ
ผู้ชาย
<laughs> เด็ดมากแม่ น้องมองถามว่าคนสิหลายขนาดไหนขนาดที่พักยังบ่มีเลยครับ
น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มเมื่อกี้เราซื้อยี่สิบดูร้านนี้ครับ
ใช่ สิบบาทจ้า เครียดมาก
เนี่ยแม่งเหนือสิ่งอื่นใดที่แบบเจ็บใจนะ
ไหน
หมู่บ้านไงไปบอกเกลือไง
เออ
ซื้อเสือตัวนี้มา
จังหวัด
แม่ค้าบอกร้อยเก้าสิบ
กูว่าถึงแล้วถูกไหม
เอาไปร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์กะขลาดขุบเอาเพราะพออยู่นี่
ก็อะไร
ร้อยห้าสิบ บ่มีราคาใดแล้วที่ถูกกว่านี้เพิ่นว่า บ่เชื่อ ไปไปว่าเขาอีก
อันนี้คือวัด ภูมินทร์นะครับ วัด ปู่ม่านย่าม่านเดี๋ยวมื้อเช้าผมพามาเที่ยวนะครับ กระซิบรักบรรลือโลก
เชิญได้แนวกินไป
ตรงนี้แน่นอนเดี๋ยวใจเย็น
ได้อะไร
เฮ้ย ใจเย็น
ลูกรอก
แม่เจ้า อืม มันโคตรนุ่มอ่ะ
อืม
นะ เขาเอิ้นไข่อย่างนะถามจริง เฮ้ยอ่านไม่เคยเห็นป่ะ
มันเป็นไข่ลูกรอกมีที่มาที่ไป
มันคือไข่อันเดียวที่
มันเป็นไงเมื่อก่อน อาหารของคนชาววังเว้ย
อืม
คนชาววังเนี่ยเอาไปเฮ็ด
อืม
เป็นแกงจืดลูกรอกรู้ไหมครับว่าลูกรอกทำมาจากอะไร เนี่ย
โดนมันคือลูกหลอกป่ะลูกเรียนป่ะ
อืม ที่เห็นเครื่องข้างนอกอ่ะนี่คือไส้หมูนะ
เอาเหรอ
แล้วเขาก็เอาไข่อ่ะไปยัดเข้าไส้หมู
อ๋อ
ก็ไปต้ม ต้มแบบใจเย็นอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าต้มใจร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะดูดูไอ้ลีครับมันเป็นลูกหลอกไอ้ลีครับนี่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 มันเป็นลูกหลอกไอ้ลีครับนี่
รอยทั้งรอยมันแตก อืม
เออเออจริงด้วยเออ
เนี่ยไส้หมู
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นครับ
เอ้ยก็ดูมาสเตอร์เชฟบ่อย
เคยทำมาก่อนไหม
กับลูกรอกนี่ครั้งแรกเลยครับ
จะบอกให้นะว่าเป็นลูกรอกที่สวยมากทุกคนดูนะคะ
เหยียดเจ้ นี่ถึงน้ำต้มป้าแล้ววะ
ผมเคยทำ
เดี๋ยว
ทำบ่เฮ็ดบ่ทำเด้อมันแตกต้มมันก็แตก
อ๋อ
แนะนำให้ซื้อกินดีกว่า ไส้หมูอะต้องไปลอก เขาบอกว่า ต้องไปลอกพังผืดในออกจนให้เหลือแค่หนังข้างนอกบางที่สุด
วิชาการก็มา
อืม
จัดเต็ม
วิธีทำอะ แล้วไข่อะ ใช่ว่าจะไปตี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 แล้วก็ไปยัดเข้าใส่เลยได้เด้
อืม อืม
ต้องไป เขาบ่ไม่ใช่ว่าค่อยปรุงหรอก
อ่าอ่า
เขาต้องไปกรองกรองให้ฟองอากาศออกให้เบิดอะ
อืม
มันก็เลยละเอียด เพราะว่า
โอ้โห
ดูง่ายๆ ถามว่าร้านนี้เฮ็ดดีบ่
เชฟมันเห็นยากนะเนี่ย
ก็ก็ถือว่า เอาจริงๆกับกับบ่ทันปานใด
อืม
ถ้าดีจริงๆอะคือแบบมันสิเนียนละเอียดบ่มีบ่มีรูของฟองอากาศ
อ่า
จริงไม่เชื่อไป search ดูใน MasterChef อะ
เนื้อด้านหน้าเนียนมน เนื้อดูเนียนละเอียดไม่มีฟองข้างใน
ไป
ต้องเชื่อมันนะต้องเชื่อมัน
อืม อ่ะ
น้องผมน้องผม
เค็มไหมเนี่ย
นี่ของผมเอง
กินเลย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวลองกินมั้งเฮ้ยมันแปลกๆว่ะ หรือว่ามันมันฉุนสาหร่ายวะ เราก็ดันมาเจอกับน้ำจิ้มของอันนี้พอดี
อืมมันไม่ยังเกิดขึ้นครับ ลองใหม่บ้าง
อ๋อคุณฉุนอ่ะ อืม
บ่ฉุนนะ
อ่ะเรากินมันก็อ๋อกินสาหร่ายกินสาหร่ายเออกินสาหร่ายมันคือคล้ายๆพลาสติก
เหี้ย <chuckles> เหี้ย
มันแบบได้อารมณ์อ่ะพี่น้องได้อารมณ์เลยได้อารมณ์เลยบอกเลย อืม
แม่งเด็ดอ่ะ เอาเบิดมันจะอิ่ม
อืม มา
เผ็ด
อืมยอดเลย
วันนี้จะเป็นวันที่ เราจะชิลอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีแผนเอิญมีแผนนะเนาะ
ใช่ใช่
คือแผนแผนของไอเอิญก็คือ
ก็คือเดี๋ยว
ตื่นเช้าไปวัดไง
แม่นไปวัดเอ่อวัดภูมินทร์วัดศรีพันต้น
ไปวัด อืม
วัดเอ่อพระธาตุเขาน้อย เออเอาจริงๆนะ มันมีเรื่องบังเอิญอยู่เรื่องหนึ่งเดี๋ยวอ้ายสิเว้าสู่ฟัง
อืม
จริงๆอ่ะสมัยก่อนจำได้ตอนที่ซื้อคอมพิวเตอร์มาใหม่ๆตอนที่ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ๆอ่ะ
ยังยังไม่ได้ อืม
คือมันสิมีรูปรูปหนึ่งนะ
อ่า
ถ้าทุกคนจำได้อ่ะนั่นคือรูปพระเอ่อยืนแล้วก็ถ่ายเห็นวิวที่วัดพระธาตุเขาน้อยเนาะ อ้ายก็เลยตั้งใจนะ
อืม
ประมาณเกือบสิบปีที่แล้วตั้งใจแบบว่าเอ้ย
ว่า
พระรูปนี้พระพระองค์เนี่ยอยู่ไสวะ
อยู่ไสบัด
เออ
อย่าบอกนะว่าอยู่
แม่นอยู่นั่น ใช่ไอ้ก็เลยว่าถ้าไอ้ไอ้บอกว่าหน้าแบบว่าเออถ้า ไอ้สิหาจนพ่อว่าหลวงพ่อวัดเนี่ยอยู่ไสแล้วไอ้สิไปจนได้อ่ะ
อืม
เออ แล้วก็สุดท้ายสิบปีอ่ะ
อืม
ก็ได้มามายืนอยู่นี่จนได้นะแต่ก็ยังบ่ฮอดเดี๋ยวให้รอให้ฮอดมื้ออื่นก่อน หลวงพ่อวัดพระธาตุเอ่อเขาน้อย เอ่อเอาปลาหมึกกับกุ้งครับ
กุ้งสด กุ้งนี่ลวกเลยเนาะ
ครับผมครับ
ใส่วุ้นเส้นหน่อยก็เจ้า
เออไม่ใส่ครับ
ไม่มีเห็ดอะไรอย่างงี้
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้วเหรอใส่เห็ดเพิ่มนะจ๊ะ
ครับผม
ครับ
ได้ครับ
ต้มครับผม
อันนี้อะไรอะครับ
ข้าวต้มลูก
ต้มหัวงอกกันแม่
ค่ะข้าวต้มหัวงอกจ้ะ
เฮ้ยจริงด้วย
ราดน้ำตาลด้วย
เอาเอาล้างปาก
รับไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
ขายไงฮะ
ไม้เท่าไหร่ไม้ละสอง
น่ารักน่ารัก
เราจะรีวิวนะ
ไปครับเดี๋ยวได้ของครบแล้ว อาจจะไม่ครบหรอกเหลือตังค์ด้วยตังค์เหลือตังค์เหลือตังค์เหลือเหลือเยอะมาก เดี๋ยวไปนั่งกินมั้งอันไหนมันแสบ อันไหนไม่แสบ เรียบร้อย
ได้เวลาแล้วฮะได้เวลาที่เรารอคอยแล้วครับผม
รอคอยอีกแล้ว
เวลา
รอคอยอยู่มืดมือ
ครับ
ทำต่อบ่เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ฉลาม
ปังปริเย่
เออสิ่งที่เราลืมคือเราลืมน้ำนะ
ยังดีนะที่มีคนซื้อน้ำมาให้
นี่ไงซื้อมาชนกันเยอะมากเลยมีนี่สองอัน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เอากลับบ้านได้เอากลับบ้านได้ แล้วจำได้ปะเนี่ยอันนี้สิบบาทได้ยี่สิบ
สิบบาทไม่เอาแล้ว
ตัว อ่ะไป เอาใส่หัว
แต่นี่ พริกเผ็ดมาอร่อย เข้มข้น
เฮ้ย
นี่แหละ
เป็นไง
ด้วยวะ
มันไม่เหมือนอยู่ในกรุงเทพ
เออ นี่ต้องถาม ผู้รู้ใส่วัวเลยบอกเลยบอกเลย
ในกรุงเทพมันเป็นไส้กรอกอีสานใส่พริกอันนี้คือมันไส้อั่วของแท้
เออ อันเนี้ย
อ่ะแล้วแล้วเทียบเทียบกับยูแม่กำปอง เทียบว่า
อันนั้นมันก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่แม่กำปอง ถ้าเทียบกันนะอันนี้อร่อยกว่า
อ้าว
ก็แล้วแต่คนชอบหรอวะ
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
อร่อยจริง
อันนั้นมันก็จะเป็นอีก
ยืนหนึ่ง บ่แมน ขอบอกความในใจแบบอย่างหนึ่งเลยนะ
เออ
บ่ถือกับใส่วัว แล้วก็บ่มัก เป็นหยัง
ปูมาขนาดนี้แล้วฮะ <laughs> ผมต้องรู้แล้วแหละ ถ้ากินเข้าไปแล้วแบบไม่ชอบนี่หาการเลยละ
คือ เป็นหยังเป็นหยังยังบ่มักคือกินครั้งแรกแล้วมันเลี่ยนครับหรืออาจสิว่าหรืออาจสิเป็นที่ว่ามันบ่แม่น แบบของแท้แท้ๆน่ะแบบดั้งเดิมแบบสูตรที่เขาขึ้นชื่ออะเออมันเป็นจั่งใดอันนี้บ่เคยรู้ไง
เออ เออ
เออแต่ว่าเดี๋ยวลองลอง ขนาดไปถึงแม่กำปองยังบ่กินเลย
เฮ้ย
มื้อนี้มากินอยู่น่าน
กินนี่เหรอกินนี่เหรอ
น่านไงว่าแล้วไงกูต้องกิน หึ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีจิ้มรอแล้วเว้ย มันก็แซ่บอะมันหมูหลายเนาะ
ขอคำ
เกินเกิน
อืมบ่มักบ่มักต้องกินอะบ่มัก
เหลือไว้ชิ้นหนึ่ง
อืม โอเคถือว่ารสชาติน่าแซ่บนะครับแต่ว่าถ้าคนที่มักแบบรสชาติจัดจ้านแล้วก็ มีกินไอ้พวก เครื่องหลายๆอ่ะ อยู่นี่บ่แม่น แต่เป็นกินกินเครื่องที่บ่ค่อยรุนแรงปานใดแล้วก็บ่บ่มันบ่มันหลาย เฮ้ยแบบแบบพื้นๆเลย ประมาณนี้เลย โอเค
เราก็รอดเนาะ
ลูกชิ้นหมูใช่ไหม
หมูอะ อือหือเฮ้ยมันสองบาทด้วยเลย
คุ้มคุ้มสองบาทป่ะ
ที่อื่น มองอื่นอ่ะ
เออ อ่า
แป้งหลายก็หมูอะ เดี๋ยวนี้อ่ะ
อืม
แป้งมันล้วน
<laughs>
เขาไปไหนกัน
อย่าลองดู
กับลูกชิ้นอ่ะนะ
อุ้ย สองบาทกับ เสียวอย่างหลายเอาเอาง่ายๆดีกว่าสองบาทสองบาทสองบาทอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส ว่า
อืม
ซิมมึงดีกว่ามันสีแซ่บซ้ำไหนเท่านั้นแหละไม่ต้องไปคาดหวังอย่างหลายนะ
ยืนเล่นกับเพื่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เล่นกัน
เฮ้ยชิบหายเดี๋ยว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 เอา
อะไรวะ
มามามาได้ไงนะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกรู้แล้ว รู้แล้วว่ามันคืออย่าง นี่นี่นี่ ผมจำได้เลยครับ รสชาติแบบนี้นะ
เปล่า
อืม
จำสมัยก่อนได้ปะ ที่มันสีย่างขายอยู่หน้าจอหนังอ่ะ เออประมาณนี้เลย ไม่ละบาทสองบาทอ่ะนี่แหละเออย่างขายอยู่หน้าจอหนัง อืม
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีขายจริงๆไม้ละสองบาท
ขนาดน้ำจิ้มยังรสชาตินี่เลย
เออ
ผมบอกให้
อ่ะ
มันไม่ได้ตูดอ่ะ
เออใช่ แม่เคยกินปะ
แต่รสชาติผ่าน
อ่ะบอกแล้วรสรสชาติพานรสชาติพานแต่
ได้
เอานี่เดี๋ยว
ว่าที่สำหรับคนที่มักหรือว่ามักไข่เข้มไข่แดงเข้มซื้อแหละจริงๆอ่ะ
บอกว่ามันขึ้นอยู่กับคนชอบ
เออ
ผมจะลองนี่แล้วกัน
นะมาถึงไฮไลท์ของเราดีกว่า
อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทก็เสียวได้ จะได้กินมั้ยเนี่ย เป็นไง
ใครพาลงอ่ะรีบลง
นี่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 อยากรู้
เอาถามมามามันมาหูหรอบ่
อ่ะ
คนในเดฟ
เออ
กินบ่
เออ
ไม่เคยกิน <laughs> กินได้อ่ะ
นี่ได้ถามจ้าจ้าจ้า
นี่ไง ต้องให้ทิป
น้ำพริกนุ่มนี่เขาใส่อย่างแน่เธอ
พริกหนุ่มก็ใส่พริกหนุ่ม
ใส่ผู้ชายหล่อ
ใส่เด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดสิบเก้า
ตลกแล้วตลกแล้ว
ใส่พริกหนุ่มไม่ใส่พริกแก่ ถ้าพริกแก่ก็คือ
เฮ้ยมันมีสองอย่างเลย
มันก็ไม่พริกหนุ่ม
เมื่อกี้เนี่ย มันจะมีสีเขียวสดเลย แล้วก็
ถามก็แล้วเขาบอกว่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ระวังตัวด้วยนะน้องชาย
มันอาจจะอันนี้ สีคล้ำๆอาจจะของเหลือเมื่อวานนี้ ไม่ใช่
<laughs> ตลกละตลกละ ที่ได้สาระบ่เนี่ย
เนี่ยก็ก็ก็
จริงๆจริงๆน้ำพริกเอ้ย
ถามแม่ค้าแล้วก็บอกว่าเหมือนกัน
นั่นไง คือตำแบบตำเอาพริกแล้วเนี่ยเขาใส่ยังอีกน้ำปลาปะ
มีแค่อะไรวะเคยทำเคยเห็นเขาทำอยู่นะมีพริกหนุ่มย่างใช่ป่ะแล้วก็หอมแดงกระเทียมย่าง
อ่า
แล้วก็มาตำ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 
ก็คือน้ำพริกปกติบ้านเฮานี่แหละ
แมนแค่มันเป็นน้ำพริกหนุ่ม
เออ น้ำพริกบ้านเฮาเรียกน้ำพริกฉีกานะ
เออ signature dish
มา
หมี่กะทิ
ซิเมง
แม่อุตส่าห์ลดให้ แม่เกือบไม่คิดตังค์ละ
แมนแมนแมน ว่าแล้ว
ไม่คิดตังค์เพราะอะไรวะ แม่พูดเยอะ
<laughs> เฮ้ยจริงเฮ้ยเราเอาเหรอเนี่ยเว้ย
เฮ้ยเราหนารักแค่ไหน
เออจะนายบอกว่าเอ้ยน้องจ่ายตังค์ยัง แคบหมูมันเน็ตหน่อยไปเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เออแม่มันต้องว่าใหญ่ๆกว่านี้
เออมันต้องง่ายๆแบบ อุ้ยรุ่นนิ้วโป้อะ มาครับมา หนึ่งสอง อ้า อุ้ย เอาจริงนะ
จริงอีกแล้ว
เข้มวะ
มันก็ทั่วไปอ่ะน้ำพริกนุ่มอ่ะ มันก็บ่ได้ว้าวอีหยังเกิน กินแบบไม่ชิมแล้วกันไม่เอ้ยไม่ปรุงแล้วกัน
ไหนกะทิ
ของโปรได้เลยเนี่ย เฮ้ย
อืม เฮ้ย ไม่ปรุงก็ได้นะ
เนี่ยคือสิ่งที่แบบ ไอ้โคตรมักเลยบอกเลยมีกะทิอ่ะ
นี่ว่าต้องปรุงแล้วก็ได้อะเอาจริง
เห็นอยู่ไสนี่แบบ ไม่อยากผ่านเลยอ่ะมีกะทิเนี่ย ชื่อมันจริงๆคือมีกะทิใช่ไหม
มีซอส แต่มีแดงไม่รู้
มันมีหลายชื่อเหรอ
อันนี้ก็อาจจะใส่กะทิน่าจะเป็นอาหารบ้านเขามั้ง
เอามาเอาดีๆวะนักหัวมันปะ เหี้ย
ว้า
เอามันเอา เราระเบิด
ต้องให้เซียนมีกะทิกินจังสิรู้ว่ามันแสบหรือบ่แสบเดี๋ยวผมรีบ
ใครไม่กินหวานก็ไม่ชอบอ่ะ
เอาจริงนะ
จริงอีกแล้ว
โอ้ย บ่ผ่านครับ บ่ผ่านบ่ผ่านนะที่นี่คือหมายถึงว่า มันขาดหลายอย่างเลยแหละ
เหรอ
อืม ขาดขาดขาด
แบบมันหวานนำเลยอะ
หวานนำหวานนำหวานจืดอ่าหวานจืดโอเค
ต้องปรุงหรือเปล่า
รู้เรื่องคำเดียวรู้เรื่องเลย แต่ว่า อย่าไปโทษแม่ค้านะครับเพราะว่าแม่ค้าอาจจะเฮ็ดมาให้เราปรุง
แม่งยิงดี
มันก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ
ยิงรอมันไม่ดีมันทำ
ผมกินหวานอ่ะ
โอ้ยเอาจริงบรรยากาศดีนะ
อืม
บรรยากาศดีมากๆเลยแล้วก็มี background เป็นวัดภูมินทร์นะครับข้างหลัง เนี่ยที่เฮาหันหน้าไปนะอุ้ยแบบ เออสวยอ่ะสวยอ่ะได้เลยแหละได้เลยแหละมาเดี๋ยวผมสิลุกขึ้นนะให้เบิ่งแบบบริเวณรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงนะ